สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะ ช่วยชาวสวนเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะจริงเหมือนอย่างที่เขาบอกเราหรือเปล่านะคะ คือพี่อ้อยสั่งมะม่วงไปนะคะ ว้าว สวยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยออกจากลังให้ดู หรือไม่ต้องออกดูตรงนี้ก็ได้เนาะ ลังนี้นะคะ ห้ากิโล ห้ากิโลร้อยสี่บาทนะคะ ห้ากิโลร้อยสี่บาท เขาบอกว่าออกมาจากชาวสวนน่ะ อ่า กิโลละเก้า กิโลละเก้าบาทนะคะ เขาว่างี้เนาะ แล้วตอนนี้เขาเป็น เป็นโปรที่ช่วยชาวสวนนะคะ ก็ส่งถึงบ้าน ห้ากิโลเก้าสิบเก้า แต่เขาบวกเก็บปลายทางบวกสี่บาทนะคะ มะม่วงมหาชนกนะคะ สวยค่ะสวย เพราะว่าช่วงนี้พี่อ้อยไม่ค่อย อ่า ตลาดแถวบ้าน ตอนนี้พี่อ้อยอยู่กรุงเทพเนาะ พอดีตลาดแถวบ้านน่ะ ผลไม้แพงนะคะ แต่บอกตรงๆเลยเนาะ ที่เชียงใหม่อ่ะ ผลไม้กลับถูกกว่า พวกมะม่วง มะละกอ กล้วยอะไรพวกนี้ค่ะ จะถูกมาก อันนี้ถือว่าถูกนะคะ แล้วก็ตรงปกนะคะ คือคนตามใน ในเพจเขาก็ อ่า เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อย อ่า แคปหน้าจอเพจเขาแล้วแปะไว้เป็น เป็น เป็นหน้าปกคลิปนี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ถ้าใครๆได้เห็น อ่า แต่จริงๆ เดี๋ยวพี่อ้อยจำได้ เขาใช้ชื่อว่าส้มฝางนะคะ ช่วยชาวสวนเนาะ เขาจะขายผลไม้หลายๆอย่างเลยนะคะ ก็ช่วงนี้เขาก็เน้น เน้นขายมะม่วงนะคะ เก็บสดเลยนะคะ เก็บแล้วส่งมาเลยนะคะ คั่วยังใหม่อยู่เลยนะคะ นี่คือยังไม่สุกนะคะ แต่ว่าลูกเขาเป็นสีเหลืองเนาะ สวยมากเลยค่ะ ถือว่าโอเคเลยเนาะ พี่อ้อย ยังไม่เคยทานมหาชนกสุกนะคะ แล้วก็ ดิบก็ไม่เคยทาน <laughs> นะคะ คือเป็นคนที่แบบชอบอะไรก็จะทานแต่แบบนั้นนะคะ ไม่ยังไม่เคยลองแบบอื่นเนาะ เข้าคราวนี้ก็ได้ลองทานตัวนี้เนาะ เดี๋ยวยังไงถ้าปอกแล้วอะไรแล้วพี่อ้อยมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อย เออพี่อ้อยบอกไปแล้วเนาะว่าชื่อชื่อเพจเขาชื่อ อ่า สวนส้มฝางนะคะ เข้าไปใน Facebook นะคะ ไปไปไปดูในนั้นได้เลยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้พี่อ้อยไม่ค่อยสบายเนาะ กลับมาจากเชียงใหม่คราวที่แล้วก็โควิด กลับมาเที่ยวนี้ก็ไข้ นะคะ ไข้หวัดรับประทานนะคะ ป่วยทั้งขึ้นทั้งล่องเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ